ค่ะหวัดดี FC ทุกๆท่านทุกๆคนมื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆของเพื่อนบ้านตำลาวของอาจารย์อิ๊ดนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่ง 4 กับ 6เนาะค่ะเข้า 46บ่ได้จับคู่ ค่ะ มีหลักฐานให้เบิ่งอยู่ค่ะเดี๋ยว งวดที่ผ่านมาว่าหั่น อาจารย์อิ๊ด โอ้ยบ่มีจัน ให้วิ่ง 4 กับ 6ก็เข้า 46เนาะค่ะ เพิ่นจับบ่ได้จับคู่ 46แต่ว่าเข้าทั้งสองตัวเลย 4 กับ 6เสียดายนะคะพลาด งวดนี้เอาใหม่แก้มือใหม่เนาะ เพิ่นให้มาก็เลขบ่หลายตัวนะคะ วิ่ง 4วิ่ง 7 กับ 4บนล่างจับคู่ 71 79 45 48 13 93เนาะ ค่ะ ของเพื่อนบ้านตำลาวเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาก็ วิ่ง 4 กับ 6เลขออก 46เนาะค่ะ หลักฐานหาบ่เห็นค่ะถือว่าแม่นเนาะค่ะ เข้าทั้งสองตัวเลขวิ่งกันเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับคู่ 46ซื่อๆเนาะค่ะแก้มือใหม่เนาะค่ะมื้อนี้ ทางช่องเฮาก็มีหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ค่ะ ของผู้ใดแม่นก็สามารถเอาไปจับใส่กันวิเคราะห์ใส่กันเนาะ มีทั้งรัฐบาลไทยทั้ง เลขลาวเลขฮานอยเนาะค่ะมีครบสูตรทั้งช่องเฮานำเสนอแนวทางมีแต่แนวทางดีๆเนาะค่ะ บ่ได้พลาดโอกาสเนาะค่ะมื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะค่ะ ลงไปแล้วหลายท่านหลายอาจารย์เนาะค่ะบ่ว่าสิ แม่ไพแม่เขียวน้อย อาจารย์สมหมายอาจารย์ชุยฉายเนาะค่ะ แม่พร ค่ะหลายๆท่านหลายๆอาจารย์เป็นเกี่ยวกับเพื่อนบ้านตำลาวก็ลงไปแล้วเนาะค่ะ เข้าไปเบิ่งช่องแม่ตุ๋ยรวยและวันหรือช่องหมอรวยพารวยก็ได้ค่ะสะดวกหม้องใดก็ FC ก็กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเฮาจะได้ นำเสนอแต่แนวทางดีๆบ่ว่าสิ ตามความฝันแล้วก็เลขคำนวณเนาะค่ะ เพื่อจะได้เอาไปวิเคราะห์ก่อนจะลงทุนเนาะค่ะ ว่าของผู้ใดแม่นบ่แม่นเอาไปจับใส่กันเบิ่งเนาะค่ะ ผู้ใดให้วิ่งตัวใดตัวใดก็เข้ากับความฝันเจ้าของบ่จั่งซี้ล่ะจับใส่กันเนาะค่ะ คัดเอาตัวดีออกมา ก่อนสิลงทุนเนาะค่ะ ผู้ใดทุนน้อยก็ ซื้อแต่ตัวเน้นๆก็พอค่ะ บ่ต้องไปซื้อยายซื้อหลายตัวเนาะค่ะ ซื้อพอได้ฟังพอได้ลุ้นเนาะค่ะ เลขเพิ่นก็บ่หลายคู่เนาะค่ะ โชว์อีกจักเทื่อหนึ่งค่ะ สรุปวิ่ง 7 กับ 4 บนล่าง จับคู่ 71 79 45 48 13 93 ค่ะ เพิ่นเน้นให้ก็สิมี 45 กับ 48 สองคู่เนาะค่ะ เลขวิ่งเพิ่นก็ เน้น 4 เนาะค่ะ เลขวิ่งก็เน้น 4 วงกลมเลข 4 เนาะ สามารถเอาไปจับเอง ผู้ใดมักหลัก 4 ก็ เอาไปวิ่งไปรูดเนาะค่ะ วิ่งรูด ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นเนาะค่ะ จัดไปเนาะ ก็เป็นแค่แนวทาง บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะ ก็การันตีให้บ่ได้ว่าสิออกแท้บ่ออกแท้เนาะค่ะ ค่ะ ลองเบิ่ง แก้มือใหม่เนาะค่ะ ให้วิ่ง 4 กับ 6 เข้าเต็มๆ แต่ว่าจับคู่บ่ได้สิค่ะ ถือว่าสุดยอดอีหลีเนาะ เลขเพื่อนบ้านตำลาวของอาจารย์อิ๊ดเนาะ จับคู่ก็แม่น เลขวิ่งก็แม่นอีกเนาะค่ะ ก็ บ่ต้องเสียโอกาส บ่ต้องพลาดโอกาสเนาะค่ะ รอไปลุ้นนำกันตอน 2 ทุ่มกว่าๆ มื้อแลงเนาะ สิได้เฮนำกันเนาะ ของอาจารย์ใดจะแม่น ของอาจารย์ใดจะแน่เนาะ จะมาเนาะค่ะ ลองไปลุ้นนำกันเนาะค่ะ สิฟ้าวไปลงให้ ย้านมันบ่ทันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ค่ำแล้ว ย้านเอฟซีบ่เห็นค่ะ มันหลายท่านหลายอาจารย์ก็ไล่กันลงเนาะค่ะ อันลางเทื่อก็ลืมเนาะค่ะ อันนี้ก็เพิ่งไปเห็นเนาะค่ะ ว่ามันลงแล้ว เพิ่งจะเห็นคลิปของอาจารย์อิ๊ดเนาะค่ะ ค่ะ มาลงให้ด่วนๆ ค่ะ ก็ซื้อทันอยู่ดอกค่ะ บ่ทันค่ำปานใด ยังเว็นๆ อยู่เนาะค่ะ ก็ได้ ทางช่องเฮาก็นำเสนอแต่แนวทางดีๆ เนาะค่ะ มาฝากมาต้อนเนาะค่ะ มักกะจัด บ่มักกะผ่านๆ เนาะค่ะ เป็นแค่แนวทาง บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดแท้เนาะค่ะ ก็ซื้อไปพอได้ลุ้นพอได้ ฟัง เอาถืก 5 บาท 10 บาท พอได้ทำทุนต่อไปนะคะ เฮามีทุนแล้วเฮาก็ขยับขึ้นเนาะค่ะ ซื้อต้องซื้อให้มันเป็นเนาะค่ะ ต้องเอาให้เป็น บ่แม่นว่าซื้อหลายๆ ถืกบ่มา บ่ถืกมา เสียดายเงินเนาะค่ะ ค่อยซื้อ 5 บาท 10 บาท ได้แล้วเฮาก็ค่อยขยับขึ้นไปเนาะ ต้องซื้อให้มันเป็น เอาให้มันเป็นเนาะ ซื้อบ่เป็นก็ขาดทุนเนาะค่ะ เลขนี่มัน การันตีบ่ได้เนาะค่ะ ว่ามันจะออกตัวใดแท้ ลองเบิ่ง 5 บาท 10 บาทเนาะค่ะ เพื่อนบ้านตำลาวก็ กำลังตามหาคนฝันแม่นเนาะค่ะ ผู้ใดอยากเบิ่งอาจารย์ใดท่านใดก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ อยากให้ตามผู้ใดของอาจารย์ใด บ่ว่าสิฝันหรือว่าคำนวณค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ ทางช่องเฮาก็สิ ตามให้ทุกท่านทุกอาจารย์เนาะค่ะ แต่แนวทางดีๆมาฝาก ช่องเฮา แต่ผู้ฝันแม่นๆคำนวณก็เด็ดๆเนาะค่ะ มื้อนี้ก็บรรยากาศร้อนๆเนาะค่ะ เป็นตาฝนตกค่ะ เบิ่งแปลงกะหล่ำพอลี่ค่ะ เพิ่งปลูกได้หน่อยๆค่ะ กำลังจะพอเป็นสาวเนี่ยเนาะค่ะ กะหล่ำปลอดสารไร้สารค่ะบ่ได้ใส่ยาใส่แต่ปุ๋ยกับรดน้ำค่ะ กะหล่ำหม่องนี้ หวานกรอบค่ะปีกายนี่ขายออนไลน์ส่งนำก็บ่ทันค่ะ ที่ว่างค่ะยังอีกสองแปลงบ่ทันปลูกค่ะ อันนี้เพิ่งปลูกใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวบ่ทันเห็นอยู่ค่ะมันบ่ทันงามเดี๋ยวเห็นอยู่สองแปลงข้างๆ กำลังจะเป็นสาวเนาะค่ะ กำลังถ่ายคลิป <laughs> เพิ่นนั่งอยู่ป่า
เร็วๆข่อยสิพาไปหาลูกข่อย
ค่ะ เอาให้ FC เฮงๆปังๆโชคๆมั่นๆกับเพื่อนบ้านตำลาวของอาจารย์อิ๊ดในมื้อนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ